ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเอาเงินของตัวเองไปซ่อน ฝันว่าเอาเงินไปซ่อน แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีความรักที่โลดโผน ฝันว่ามีทรัพย์สมบัติเยอะแยะเลย แล้วก็เอาไปซ่อน ฝันว่าเอาเงินไปซ่อน ฝันว่าเอาทรัพย์สมบัติไปซ่อน เป็นความฝันที่ดีในเรื่องความรักค่ะ คุณจะมีเสน่ห์มากมาย จะมีคนมารักมาชอบเยอะ มีเกณฑ์หาเงินได้เยอะ ใช้เงินก็เยอะ เป็นช่วงที่หาเงินได้ก็เยอะ ใช้เงินก็เยอะ เป็นช่วงที่ให้ระวังจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วมารักมาชอบ คนที่มีครอบครัวแล้วหรือแฟนเก่ามาตามตื้อ อาจจะแฟนเก่าที่แต่งงานไปแล้วจะมาตามตื้อมาง้อขอคืนดี ฝันว่าเอาทรัพย์สมบัติไปซ่อนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีคนเอาวัตถุโบราณมาให้ มีเกณฑ์ที่จะได้เช่าบูชาของขลังพระเก่าของเก่า อาจจะได้พบวัตถุโบราณ อาจจะได้เช่าบูชาเครื่องรางของขลังดีๆ มาบูชา เป็นช่วงที่หาเงินเก่ง ใช้เงินก็เก่ง ในด้านความรักเนี่ยมีเสน่ห์แบบหาตัวจับยาก ให้ระวังคนมีครอบครัวแล้วมารักมาชอบ อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยจะมาหลงรักคุณ มีดวงถูกหวยอาจจะได้รับรางวัล มีดวงเกี่ยวกับได้รับรางวัล อาจจะเป็นประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัล จะได้รับข่าวดี สอบผ่าน สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบชิงทุน ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ จะได้รับข่าวดี จะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะสอบเข้าข้าราชการก็ถือว่าสอบติด เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ อาจจะได้เจอกับหลวงพ่อชื่อดัง พระเกจิ หรืออาจจะได้เจอหมอดูเก่งๆ เลขนำโชค 3 3 9 3 3 9 3 9 9 3 ค่ะ